เธอคือมวลพลังผู้กล้าระแกร่งเธอร้อนแรงดังแสงตะวัน เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์เธอร่าเริงและเบิกบาน มันเพียรเรียนเพื่อสร้างหนทางชีวิตเธอสุขสีไม่มีทุกตรม อยากมีอนาคตสดใสรื่นรม เธอหวังเพียงเท่านั้นหรือ มองดูรอบกายมองดูสังคม
เพราะฉะนั้นสิ่งใดแล้วแต่ที่คิดว่ามันเป็นข้อดีเป็นสิ่งดีที่นักเรียนได้รับจากการอบรมในโรงเรียน ไม่ว่าจะจะเป็นจากคณะซิสเตอร์ จากคณะครู หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆด้วยกัน น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูเองครูก็หวังว่าครูจะ พบเห็นพวกเราในอนาคตกับการเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหน้าที่หรือกระทั่งการศึกษานะคะ ก็หวังว่าเราเองก็คงจะไม่ลืมสถาบันแห่งนี้ เมื่อมีโอกาสก็กลับมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
มองดูรอบกาย
อยากให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่เราอยู่ด้วยกัน ความเป็นแม่เป็นลูกบางทีก็ทะเลาะกันบ้าง โมโหกันบ้างโกรธกันบ้าง แต่ที่สุดของของตรงนั้น ก็คือความรู้สึกของคนเป็นแม่ว่าถึงจะด่าจะว่าจะตีลูกอะไรยังไง สุดท้ายก็คือขอให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จทุกคนครูอยากให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นเป็นคนดี เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในด้านการเรียน ได้ทำงานดีๆ ได้พบเจอแต่คนดีๆ ไปที่ไหนก็มีใครช่วยเหลือ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือได้พบกับคู่ครองดีๆ เมื่อมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว อย่าลืม คนทางบ้าน คุณพ่อคุณแม่ คนที่เลี้ยงเรามา แล้วก็อย่าลืมมาช่วยเหลือโรงเรียนบ้าง
มองดูรอบกายมองดูสังคม เธอสุขอยู่ได้อย่างไรเมื่อพ้องชนทุกอยากลำเค็ญ จงเป็นดังดวงดาวที่พราวสว่างนำหนทางเพื่อมวลชน จงเป็นประกายไฟที่โหมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ตรม ลามลุกไหม้ความทุกข์ตรม